เจ็ด ล้านคนลุกฮือ การประท้วง No Kings ครั้งประวัติศาสตร์เขย่าสหรัฐจากเหนือจรดใต้ ชื่อ No Kings เป็นการส่งสารที่ชัดเจนถึงรากฐานทางประชาธิปไตยของสหรัฐที่ว่า Donald Trump is not a king โดยเป็นการต่อต้านการกระทำที่ผู้ประท้วงมองว่าเป็นการคุกคามหลักการถ่วงอำนาจของประเทศ การประท้วงครั้งนี้ถูกยกระดับจากการต่อต้านนโยบายเฉพาะด้าน เช่น การแบนการเดินทางในปี สองพันสิบเจ็ด ไปสู่การต่อต้านพฤติกรรมเชิงโครงสร้างที่เป็นอำนาจนิยมในปัจจุบัน การมุ่งเน้นไปที่การใช้อำนาจเด็ดขาดของฝ่ายบริหาร รวมถึงการส่งกำลังทหารเข้าเมืองต่างๆ นั้นทำให้ผู้จัดมองว่า ทรัมป์กำลังทดสอบขีดจำกัดของรัฐธรรมนูญ และหลักการถ่วงอำนาจอย่างเป็นระบบ ปฏิกิริยาของ King Trump ต่อขบวนการ No Kings ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธว่าตนเองไม่ใช่กษัตริย์ แต่กลับตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ถูกกล่าวหาด้วยการเผยแพร่วิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ บน Truth Social โดยแสดงภาพตนเองเป็น King Trump สวมมงกุฎและขับเครื่องบินรบปล่อยของเสียคล้ายอุจจาระ โจมตีผู้ประท้วงอย่างจงใจ การตอบโต้ที่ก้าวร้าวเช่นนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง ที่ผู้ประท้วงกล่าวหาว่าเป็นการรวบอำนาจอยู่คนเดียว หรือ consolidating power ของฝ่ายบริหาร
สอง ขอบเขตการระดมพลครั้งประวัติศาสตร์ จากเหนือจรดใต้ในทุก ห้าสิบ รัฐ การวัดขนาดและสถิติการชุมนุม การชุมนุม No Kings ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการระดมพลต่อต้านทรัมป์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐ ผู้จัดชุมนุม No Kings Coalition ประมาณการว่ามีชาวอเมริกันเกือบ เจ็ด ล้านคนเข้าร่วมการประท้วงทั่วประเทศ ผู้เชี่ยวชาญบางรายคาดการณ์ว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในการระดมพลในวันเดียว ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของสหรัฐเลยทีเดียว ตัวเลข เจ็ด ล้านคนนี้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของขบวนการต่อต้าน โดยเพิ่มขึ้นประมาณ สอง ล้านคน จากการชุมนุม No Kings ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า การประท้วงมีความกระจายตัวอย่างกว้างขวาง โดยมีการจัดกิจกรรมมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย รายการในทุก ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศ